สวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแล้วในเกม Freefire วันนี้จะไปยังเกาะ
กาก่อน
<laughs> วันนี้จะไปแข่งกัน ยิงผู้ใดหลายสุดผู้นั้นชนะ ไปเลยไปเลยกดเลยกดเลย
เพื่อการลอยสุดเกียร์พายยากประมาณ
ไปไปหน่อยหน่อยสุดแก่ผายังออมบานมาสั่นว่า มา มาจีล่ะ
เอาปืนคือกันเวลา
เอาปืนยังล่ะ
สองควง
เออมา
มา
กับดีเสิร์ตมา
เอาแตก
อุ้ยบ่เขาหัวจะมิดสุดแล้วนะสุดแล้วนะ เออผู้ใดนี่ทีมเด้ <laughs> ปืนปืนตาย
เอานี่มีคนโอ้ยขอแตก
โอ้กดเรียนนี่ยังบ่ไปให้นี่
รอแล้วรอแล้วมันบ่ได้ยินเสียงมันบ่มันเลยวะ
เนาะบ่ได้ยินเสียง
เป็นหัวหลอนโอ้หัวหลอนนี่หรอ
ปืดเด็กตัวแล้ว
ไม่มีอะไร
อย่าตัวแล้ว
มีแล้วไม่ได้เก็บตัวนึงโชว์ดิ
เฮ้ยว่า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 ในเกมตัวอีหลี
โอ้เขาตะโปตีน
ที่ไม่อะไรสิ
เขาตะโปตีน
อันนี้กับปาล์มอยู่นะ เอา
ไอ้แบงพ่อถอนยิงก็ได้
อย่าชี้อย่าอย่าลาด
ไปที่ในร้านก็โม
ก็ เราวิ่งยิงแม่งไอ้แบงได้มาได้หรอ
เอออะไรสิบสี่ที่อะไร
สิบเอ็ด
ยะยะใครวะใครวะ
ทีมเถอะทีมหลายพูด
โอ้
<laughs>
จะไปเอาอะไรเนาะ
ไอ้บ้านโอ้มีเสียงเห็นว่าเป็น
ยาอย่าพึ่งเอาจังสิก็ได้ติเออ no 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 no
โอ้มันก็ยิงสองเทียวว่าตาย
บอกเลยเหรียญสองพวงมาหมด
ป้าของหัวสองนัดบ่แตกวะนั่งอันนี้ไหม
ฟัดว่าปาฟัดว่าเฮ้ยผู้ปืนยังวะ
เออสีได้ไหม
เออถืออัดโปตายขั้น
อืมของหัวตำไทย
ถาม ต้องไฟจุดทานสิ
เอ้ยว่าว่าตายวะ
เอาเอาไฟไฟแบบไหนไฟแก๊สหรือไฟทาน
ไอ้ยะ
โอ้
ไอ้ยะ
โอ้
เออนัดเดียวเลยว่างั้นนี่โอ้เลือดบ่ไหลเนาะ
ทีม
อืมอืม
มึงก็ยิงเก่งเถอะนะดีสุดเลย
อ๋อสักแหกมาได้เอาข้องพอ
ไอ้ยะเอ้ยยาพิมพ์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 ยา
เอาขากันที่ใส่ไอ้ปาล์ม
พิมพ์ยา
บอกปาล์มโดดเยอะๆเขาไปในโรงรถเป็นยังมา โอ้พี่ขายบิมได้เยอะเร็ว
อุ๊ยเอาเบิร์ดเอาเบิร์ด
โปรเดี๋ยวมึง
มึงอะโปรดิกูยิงที่หานั่นบ่ได้
กูยิงมึงช่วงอันว่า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 ตาย
กูอันหัวสองเมตรพุ่น
เฮ็ดยังไงนี่
กันขั้นเขียวกูมากันจ้าหมองของวันไหมเกมกูมาจับ เรือ
เดี๋ยวละ
เอาไอ้กายตันประตูเองก็เองเหรอ
เรียบเรียบ
สุดสุดท้ายขายไปเทียบ
ไอ้ยะ
หาเทียบ
อ่าอยู่ไหนวะ
ต่อสู้กันอะไรจะ
ยับ อุ้ยเยสกี้
ใจเย็น เออใครวะ
บรรลุ
พิมพ์เตะ
เยสกี้เปเรียมมา
เออเพลงยิงหลัง
จะไปเก็บเอเลยมา จะวิ่งไหนก็มามาเลย มาแน่ถึงอันข้า เห็นก็แล้ว
กูหนึ่งวะ เฮ้ยจ้าอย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 าอุ้ยมีคนเสือกพิมพ์มา
เกี่ยวด้วย
ถึงหน้าตายไม่อย่าดูผมไอ้ก็ไปอักกันอยู่มหันมึงเยอะเดี๋ยวหาหามองขาไม่บ่แปะขากันได้ยังหัน
อะไรเรา เอ้ย
โอ้มันขาใช่ไหม ไอ้ไอ้แป้งตาย
เออตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวนี้มันได้แป้งตายไอ้แป้งตายอีหลี
ปามา
เอา เอากอแตกแล้วเหรอกอแตกแล้วเหรอ
ปาม อะได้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 อะเออตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
อ๋อตายแล้วเหรอ ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอต้องต้องต้องแปดเมตรแปดร้อยเมตรอะนะเราต้องต้องแปดร้อยเมตรอะนะเออเออยายายาผู้ใดวะ
เออตีหลังไป ก็ไปขากันทั้งบาน ปามแตกปามแตกปาม
แตกหนึ่ง
อุ้ยมาถือกถือกระทะยังนี่กระทะแม่เอาไปเอากระทะสำเร็จล่ะ
กระดาษใส่ชีวิต
เออปามทิ้งกระทะเออหัวแตกแล้วเนาะหัวแตกแล้วเนาะ
เอาสาลีแล้วกัน
ใครใครจะวัดดิก็มา
อ๋อตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
โตนะโตโต
ตายแล้ว
อะโตอยู่แล้วอะอะโตอยู่แล้ว
เห็นหัวมัน
เออตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ยิงหัวมันไม่โก้อัดตัวตัวเองไม่โก้
เอาตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอแม่เดียวเองตัว
โอ้ ใส่ไปยิงวะ เออตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
หัวแตกเลยว่ะ
ก็แบบนะ อุ้ยคงไม่ตายนะ อุ้ยเขาหัวเขาหัว
โอ้มันยืน
เขาหัวเขาหัวโปรตีนเขาหัวโปรตีน
โอ้โหไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว
เอาตายแล้วเหรอทีม
ตามในคิวเฉย เม็ดเดียวก็ตายก็ได้หรอกเรียนเรียกหา
เออตึกเสือกตึกเสือกตึกเสือกปีมห่วย
เอายิงหัวอะไรเยอะกว่าคิด
เธอมาวิ่งใส่ฉันเอง
เล่าเรียนเถาะปืนนี้
<laughs> นอกเล่าเหรียญดูว่ะไปหาเหรียญคือมูคือบวก
เล่าเรียนเถาะ
โคตรโป้อะ
เล่าเรียนเถาะเศร้าเศร้า
<laughs> โอ้ยอย่าเป่าถอเบสห่วย โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วเหรอโอ๊ยตายแล้วเหรอ
มันเขาคลิปมันเขาคลิป
โอ๊ยตายแล้วเหรอโอ๊ยตายแล้วเหรอ
ผมตายแล้วเหรอ
โอ๊ยตายแล้วเหรอโอ๊ยตายแล้วเหรอ
ขอปัญญาเต็มก่อนละกัน
นี่เสียวะ
เอาเอาไปเข้ามาเข้าโหลดติดต่อสอนนำเลยดิ
อุ้ยอุ้ย ตายแล้วเหรอผู้ใดยิง
ไอ้บิมนี่ กูเอ็นที่ดีนี่เนาะ แต่เบิ้งแต่เบิ้งที่เสือกูอัดมาเลยอย่าไป
อุยตายแล้วเหรอ
เก
โอ้ขึ้นนัดละแห้งเหรอวะงงก่อน
ิน ทีมกูแพ้หมูเหรอทีม
อีนี่จ้ะ ไปหอดหอดหอดลอยก้อนเพื่อนชนะเด้อ
พูดได้หอยเก่าๆบวกมันบ่มีรอยมันหอยเก่าๆบวก
เจ
ก็นั่นแหละร้อยมัน มันไม่ได้ไงก็เลยเขียนเก้าเก้า
โอ้
เอาหัวเต็มๆว่าตาย
พิมพ์สายลาดอีหลีว่ะ
มึงมึงหัวไอ้พิมพ์เสียงได้ป่ะ หมวกว่ากัน
ไอ้ยะ ตัวเดียวเท่านั้น ไปลอยเพื่อนชนะเด้อ
เอา
แปลกแล้วเหรอ แปลกแล้วเหรอ
ซื้อยังไงต้น อ๋อ
อย่าไปให้ไอ้แป้งขานะ มีแต่ที่เป็นสีไอ้แป้ง
อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่โอ้โห พิมพ์เท่าไรแล้ว เท่าไรแล้ว
เขาบอก
ตอบเดี๋ยวนี้ สิจบแล้ว
ไอ้ฟิวลอยแล้ว
ฮะ
ไอ้ฟิวลอยแล้ว
เอาไอ้พิมพ์ชนะ
ยาวาถอลอยกัน
เห็นอยู่หัน
เก้าเก้าบวกนี่ ทำทีมเมืองขาทีมผู้สุดท้ายว่าดี
ยี่โคตรเดาเลยวะบ่ อะไรที่สอง
ปั่นที่โหล
อะไรที่สอง
เอามามาสรุปสรุปปั่นที่โหลแล้ว
อะไรที่สอง
หาเหรียญหนู หาเหรียญแนวอื่น
ไอ้ผู้ใดที่โหลไปแก้ผ้า
ไอ้ดีวะ
อีนี่เหรอ
กินขี้บ้านไม่กินขี้
อย่า
ไป
ไอ้ลีฐาน
ไอ้นี่เหรอ ไอ้ตามกติกานะ
อย่าไอ้ลีฐาน
ไปพี่น้องเดี๋ยววันนี้ต้องจากกันไปก่อนแล้วเพราะว่าจะไปเบิ่งคนแก่ผ้ายางเอาบานนะทุกคนนะ
ไอ้ดีวะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอาหัวใจไป